ตามปฏิทินคริสตจักรสากลนะคะ เมื่อเรานับวัน จากวันอีสเตอร์มา สี่สิบ วัน ก็จะเป็นวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และในวันอีสเตอร์ปีนี้ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เพราะฉะนั้นวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาหรือวันที่ เก้า นะคะ ก็เป็นวันที่พระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ วันนี้มีบันทึกสั้นๆเพียง สองสาม ที่ แต่ว่าการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ในปฏิทินของคริสตจักรสากลก็ให้วันนี้เป็นวันที่เราจำเป็นจะต้องคิดและก็ระลึกถึงว่าการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ขององค์พระเยซูคริสต์นั้นมีความหมายและก็มีความสำคัญต่อชีวิตเราต่อชีวิตคริสตจักรอย่างไรนะคะ การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ขององค์พระเยซูคริสต์เป็นการทำตามคำสัญญาที่พระองค์ทรงให้ไว้กับสาวกของพระองค์ ว่าพระองค์จะประทานผู้ช่วยคือองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ตรัสในยอห์นบทที่ สิบหก ข้อ เจ็ด บอกว่าการที่เราจากไปนั้นก็เพื่อประโยชน์แก่ท่าน เพราะถ้าเราไม่ไป องค์ผู้ช่วยก็จะไม่เสด็จมาหาท่าน ถ้าพระเยซูคริสต์ไม่ไป ไม่เสด็จสู่สวรรค์และยังคงอยู่ในสภาพที่พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายอยู่กับสาวก แล้วก็อยู่มาถึงทุกวันนี้ พี่น้องจะจินตนาการว่าบางคนก็จะบอกว่าจริงๆพระองค์ไม่น่าเสด็จขึ้นถ้าพระองค์ไม่เสด็จขึ้นน่ะอะไรอะไรมันอาจจะง่าย แต่คำสัญญาขององค์พระเยซูคริสต์ก็คือว่า เราต้องไปเพื่อองค์ผู้ช่วยจะเสด็จมา สภาพความเป็นมนุษย์ขององค์พระเยซูคริสต์มีความจำกัด แต่องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้เสด็จมาภายหลังนั้น ทรงกระทำพระราชกิจในฐานะพระเจ้าผู้ทรงสามารถอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง อยู่ในทุกคน อยู่ทุกที่ ไม่จำกัดในสภาพของเนื้อหนัง และสถานที่ การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์จึงเป็นบทนำขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเสด็จมาจริงๆพระองค์เสด็จมาแล้ว และขอบพระคุณพระเจ้าที่การการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์บ่งบอกว่าพระองค์ทรงรักเรา และไม่ได้รักแค่คนที่จะอยู่กับพระองค์แค่กระจุกเดียวแต่พระองค์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อที่พระเจ้าจะสถิตอยู่กับเราทุกคนและไม่ทอดทิ้งเรา ในลูกาบทที่ยี่สิบสี่ตอนปลายเราอย่าลืมว่าลูกานี่อาจารย์ หมอลูกาเป็นคนเขียนและก็ต่อเนื่องมาที่กิจการนะคะในลูกาตอนปลาย บอกว่าพระเยซูได้พาสาวกของพระองค์ไปที่หมู่บ้านเบธานี พระองค์ยกพระหัตถ์อวยพรเขาและขณะที่กำลังอวยพรนั้นพระองค์เสด็จขึ้นไปต่อหน้าต่อตาของพวกเขา หมู่เมฆได้คลุมพระกายของพระองค์ไว้สาวกมองดูหมู่เมฆนั้น อัศจรรย์ใจแล้วก็ท่วมท้นพวกเขาคงจะแหงนหน้ามองดูฟ้า แล้วก็ตะลึงอยู่อย่างนั้นและจะปลื้มปิติขนาดไหนที่จะเห็นว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาได้ทรงพระสิริขึ้นไปสู่ฟ้าสวรรค์ด้วยฤทธานุภาพเช่นนั้น และพวกเขาก็คงจะมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่า ตามคำสัญญาพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาในเร็ววัน และความรู้สึกศรัทธาเชื่อมั่นไว้วางใจในพระองค์นั้นก็จะทวีขึ้นมากจนไม่เหลือพื้นที่ของความสงสัยอีกต่อไป ขณะที่พวกเขากำลังเขม้นดูฟ้าสวรรค์นั้นก็มีชายสองคนซึ่งจริงๆเป็นทูตสวรรค์ก็มาปรากฏอยู่ข้างๆพวกเขากล่าวว่าชาวกาลิลี มองฟ้าทำไมยืนมองฟ้าอยู่ทำไม พระองค์ผู้ซึ่งถูกรับขึ้นไปนั้นจะเสด็จกลับมาแบบเดียวกันกับที่ทรงถูกรับขึ้นไป เสียงนี้ดึงสติดึงความคิดดึงจิตใจของพวกเขากลับมา สู่เท้าที่กำลังติดอยู่กับแผ่นดินโลก ลูกาบันทึกต่อจากนั้นว่า บรรดาสาวกของพระองค์ก็ได้นมัสการพระองค์และกลับไปที่กรุงเยรูซาเล็มด้วยความชื่นชมยินดีอย่างใหญ่หลวงและพวกเขาก็อยู่กันในพระวิหารเป็นประจำพากันสรรเสริญพระเจ้า พระเยซูได้ตรัสอะไรกับเขาบ้างก่อนหน้าที่พระองค์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ตลอดสี่สิบวันนั้นพระองค์ตรัสหลายเรื่องด้วยกันเราจะโฟกัส สองสาม เรื่องในเช้าวันนี้ กิจการบทที่หนึ่งข้อสามบันทึกว่าพระองค์ได้พิสูจน์หลายประการว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์ไม่ได้ตาย อ่าพระองค์ตายแล้วและพระองค์เป็นขึ้นมาแล้วมีชีวิตอยู่จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สาวกจะต้องเข้าใจแล้วก็มั่นใจอย่างที่สุดเช่นเดียวกับเราทั้งหลายสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจแล้วก็มั่นใจอย่างที่สุดในการดำเนินชีวิตติดตามองค์พระเยซูคริสต์ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนก็คือ พระเจ้าประทานพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนกางเขน ชำระล้างความบาปผิดของเรา ตาย ถูกฝังและทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย อาจารย์พิริยะได้เทศนาไปเมื่อคราวครั้งที่ผ่านมาในโครินธ์บทที่สิบห้า บอกว่าเรื่องสำคัญที่สุด เรื่องสำคัญที่สุดไม่ใช่เรื่องคริสตจักรของเราจะใหญ่โตขนาดไหนไม่ใช่เรื่องว่าเราจะเป็นอย่างไรไม่ใช่เรื่องว่า อะไรใดๆทั้งสิ้นในโลกของเราหรือในจิตวิญญาณของเราสิ่งที่เราจะต้อง รักษาไว้ สำคัญที่สุดคือความเชื่อนี้ที่ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายเพราะมันหมายความว่าพระเจ้าไม่ตาย เมื่อพระเจ้าไม่ตาย มันก็หมายความว่าการชำระบาป มารร้าย ความปวดร้าวทั้งหมด พิษสงของบาป บำเหน็จรางวัลที่ทรงสัญญาและคำสัญญาว่าจะเสด็จกลับมา เป็นจริง ทุกครั้งที่ชีวิตของของเรานะคะมันเป๋ไปเป๋มาล่องไปลอยมาในทะเลแห่งชีวิตเราก็หวั่นไหวไปกับกับคลื่นลมต่างๆความเชื่อนี้เรื่องสำคัญที่สุดนี้จะทำให้เรา สยบ สงบ นิ่งอยู่ และรู้ว่าพระองค์ได้จัดการกับพายุแห่งชีวิตของเราแล้ว พระองค์จะโอบล้อมเราด้วยสันติสุขของพระองค์ พระคุณของพระองค์มีมากเพียงพอที่จะหนุนและก็พาเราไปจนถึงสุดทางชีวิตของเรา ความรักของพระองค์จะเติมในจิตใจของเราจะไม่ โบไม่หวงเหวง แต่ด้วยความรักของพระองค์เราจะเต็มไปด้วยชีวิตที่มีคุณค่าและเห็นคุณค่าของคนตนตนเองกับคนอื่น จิตใจของเราจะก่อไปด้วยความเข้มแข็งและกล้าหาญ พระองค์จะประทานกำลังให้กับเราเดินไปวันต่อวัน เราสามารถวางใจในพระองค์ได้ทุกมิติ ในหนทางที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับเราและแม้ว่าเมื่อวันหนึ่งเราเผชิญหน้ากับความตาย เราจะยังสามารถหวังใจไว้ใจว่าชีวิตนิรันดร์พระเจ้าประทานให้อยู่ในแผ่นดินของพระองค์ ข้าพเจ้าอ่านแล้วก็ชอบความเข้าใจเกี่ยวกับความเชื่อของศิษยาภิบาลท่านหนึ่งที่ชื่อว่าแอนดรูว์เมเร่นะคะ ท่านเขียนเกี่ยวกับการตอบสนองต่อปัญหาท่านกล่าวว่า ในยามที่เรามีปัญหา ในยามที่เรามีความทุกข์มีความเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาในชีวิตในยามที่เราจนตรอกในยามที่เรา ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับชีวิตท่านพูดว่า พระเจ้า ทรงนำ เรามาถึงจุดนี้ เราไม่ได้อยู่ในความบังเอิญ พระเจ้าทรงนำเรามาอยู่ในจุดนี้โดยพระประสงค์ของพระองค์แม้ว่าเราไม่เข้าใจ เราจะอยู่ในความยากลำบาก แต่ที่นั่นเราจะ พักสงบ ที่นั่นเราจะพักสงบ แอนดรูกล่าวต่อไปว่า แล้วพระองค์ จะรักษาเราไว้ในความรัก และประทานพระคุณของพระองค์ในการทดลองนี้เพื่อที่จะให้เราตอบสนองเพื่อที่จะเราประพฤติตัวเองสมกับเป็นบุตรที่รักของพระองค์ และ พระองค์จะเปลี่ยน ปัญหาอุปสรรคความยากร้ายทุกอย่างให้กลายเป็นพระพรได้ มันเป็นบทเรียนที่พระองค์ประสงค์ให้เราเรียนรู้ เป็นพระราชกิจแห่งพระคุณที่ประทานให้กับเรา และสุดท้ายในเวลาของพระเจ้า พระองค์จะนำเราออกจาก ปัญหานั้น ด้วยวิธีการ ของพระองค์ เราอยู่ที่นี่โดยการกำหนดของพระเจ้าในการพิทักษ์รักษาของพระองค์ภายใต้การฝึกฝนของพระองค์เพื่อเวลาของพระองค์ เป็นสิ่งที่ทำให้เรา มีทัศนคติหรือว่ามีมุมมองของชีวิตเรานำความเชื่อออกมาในทางปฏิบัติได้ว่าวันนี้ฉันเผชิญกับปัญหาฉันไม่รู้ว่าปัญหามันคืออะไรฉันไม่รู้ว่าทางออกหรือคำตอบมันจะเป็นอย่างไรแต่มั่นใจว่า อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า เรียนรู้บางอย่าง ไว้วางใจนิ่งสงบ พระเจ้าจะให้มันเป็นพระพรได้ พระเจ้าจะนำออกไป จนถึงที่สุด ในเวลาและในวิธีของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงเสด็จขึ้นมันจึงหมายความว่า พระเยซูคริสต์ทรงพระชนอยู่ พระองค์ทรงเป็นเหมือนเดิมในเวลาวานนี้วันนี้และอนาคตสืบไปพระองค์ทรงพระชนอยู่และสถิตอยู่กับ ข้าพเจ้าสถิตอยู่กับท่าน สถิตท่ามกลางเราทั้งหลาย ในสี่สิบวันพระองค์นอกจากจะตรัสเรื่องที่สำคัญที่สุดในการเป็นขึ้นของพระองค์แล้วพระองค์ยังตรัสเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า พี่น้องเข้าใจเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าว่ายังไงคะ หลายคนเข้าใจว่า แผ่นดินของพระเจ้าคือเมืองบรมสุขเกษมใช่ไหมคะ วันหนึ่งเราจะไป ถูกไหมคะ ถูกถ้าถูกถูกใช่ค่ะแต่วันนี้ยังไม่อยากไปใช่ไหมคะ แผ่นดินของพระเจ้ามีความหมายหลายมิติ แผ่นดินสวรรค์ เมืองบรมสุขเกษมจุดหมายปลายทางหลังจากโลกนี้ ใช่ แผ่นดินของพระเจ้ายังหมายถึงการที่พระเยซูคริสต์ผู้เป็นจอมกษัตริย์ครอบครอง ปกครองที่ไหนที่พระเยซูคริสต์ปกครองครอบครองคะคริสตจักรเป็นที่ที่พระเยซูคริสต์ครอบครองไหมคะ เป็น ใจของท่านของข้าพเจ้าเป็นที่พระเยซูคริสต์ครอบครองไหมคะ แผ่นดินของพระเจ้าคืออะไรคะ ที่ที่พระเยซูคริสต์ครอบครองหมายความว่าณบัดนี้แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่เรียบร้อยแล้ว ในไหน พี่น้องบ่ต้องกองหา อืมบ่ต้องกองหานี่กำไทยว่าใดเจ้าอาจารย์ ไม่ต้อง เฝ้าใฝ่ฝันรอคอยแต่เพียงว่าวันหนึ่งฉันจะได้ไปอยู่กับพระเจ้าในเมืองบรมสุขเกษมแต่วันนี้เราอยู่กับพระองค์ แล้วพระองค์มาอยู่กับเรา แล้วนั่นคือแผ่นดินของพระเจ้า ครั้งหนึ่งนะคะ อาจารย์ท่านหนึ่งได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้าไว้ได้น่าน่าสนใจ บางทีเราก็คิดว่าแผ่นดินของพระเจ้าก็คือใจเราใช่ไหมคะผู้เชื่อคริสเตียนทั่วโลกแล้วก็แผ่นดินสวรรค์ อาจารย์ท่านนี้ให้ข้อคิดอย่างนี้ว่า แผ่นดินของพระเจ้าคือโลกทั้งหมด ทุกสิ่ง และมนุษย์ทุกคนเป็นของพระองค์ แต่ด้วยการไม่เชื่อฟังด้วยการที่เราหล่นจากสภาพ พระฉายาด้วยการที่มารได้ครอบงำชีวิตของเรามีสิ่งอื่นๆมากมายครอบงำชีวิตของเราแม้แต่ตัวเราเอง เราก็ปฏิเสธพระเจ้า แต่หมายความว่าเมื่อเราปฏิเสธเราไม่เป็นของพระองค์หรือเปล่า โลกนี้ไม่เป็นของพระองค์หรือเปล่า ไม่ใช่ แต่เมื่อข่าวประเสริฐได้ถูกประกาศออกไปเรื่องสำคัญที่สุดได้ถูกประกาศออกไป แผ่นดินของพระเจ้าก็ค่อยๆปรากฏขึ้นชัดเจนขึ้นผ่านทางการกลับใจของผู้คนแผ่นดินของพระเจ้าเริ่มเห็น ถูกยอมรับมากขึ้นและขยายขยายขยายออกไป และเราจะได้เห็นแผ่นดินของพระเจ้า กลับคืนมามากขึ้นมากขึ้น พี่น้องเข้าใจไหมคะ เขาจะพูดเองก็คิดว่างงนิดหน่อยแต่ว่าน่าจะเข้าใจได้ เขาเปรียบเทียบว่า เหมือนกับว่าประเทศไทยของเราเมื่อร้อยเมื่อสี่ร้อยหรือห้าร้อยปีก่อน เรา ไม่รู้จักพระเจ้า แต่ถามว่าเราเป็นของพระองค์ไหม ประเทศไทยก็เป็นของ พระเจ้า และเมื่อ มีการประกาศข่าวประเสริฐ มีผู้คนต้อนรับพระเยซูคริสต์ ผู้คนเหล่านั้นก็เริ่มเข้าใจว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นของ พระองค์ และเมื่อข่าวประเสริฐเดินทางขึ้นมาถึงเชียงใหม่ล้านนาอาณาจักรล้านนา ข่าวประเสริฐก็เริ่ม ขยายมากขึ้นเปิดเผยมากขึ้นว่าแท้จริงแผ่นดินล้านนาเป็นของ พระเจ้า และคริสตจักรและสถาบัน สถาบันการศึกษาสถาบันการรักษาโรงเรียนปริ้น พี่น้องทั้งหลายเรามีหน้าที่นั้นในการเปิดเผยมากขึ้นให้ผู้คนได้รู้ว่าแท้จริงเราทุกคนเป็นของพระองค์นั่นคือแผ่นดินของพระเจ้าเราไม่รอคอยแผ่นดินของพระเจ้าเพียงแค่เราจะล่วงหลับกลับคืนสู่พระองค์แต่ว่าอยู่ในที่นี่เรียบร้อยแล้วและมันจะสมบูรณ์ในวันที่เราจากโลกนี้ไปหรือองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จกลับมาครั้งที่สอง ความจริงนี้ ให้ อะไรกับท่าน มันช่วยให้เราตระหนักว่าโอ้ เมื่อแผ่นดินของพระเจ้าอยู่กับเราการปกครอง เราเป็นพลเมืองของพระองค์เป็นพระสกนิกรของพระเจ้า พระเจ้าจะดูแลพระสกนิกรของพระองค์ไหม พระองค์มีกฎหมายกฎบัญญัติของพระองค์พระสกนิกรของพระองค์จะว่าอย่างไร พระองค์บอกกับเรามากนะคะ จงละความกระวนกระวายพระสกนิกรของพระองค์ ละได้ไหม จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนสิ่งอื่นใดจงมอบทางของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าเราเป็นของพระองค์ แผ่นดินของพระเจ้า อยู่กับเรา เมื่อทรงเสด็จขึ้นนะคะ หมายความว่า พระเยซูคริสต์ได้ทรงรับมอบให้ครอบครองทั้งแผ่นดินโลกและก็แผ่นดินสวรรค์ตามคำสัญญาตามคำที่พระบิดาได้กล่าวไว้พระเจ้าผู้ทรงเกียรติสิริยิ่งใหญ่สูงสุดได้ครอบครองทั่วจักรวาล ทุกสิ่งทุกอย่างและเราเป็นของพระองค์ ในระหว่างสี่สิบวันนั้นพระเยซูสั่งพวกเขาอย่างไรอีกในเรื่องที่สามบอกว่า อย่าออกไป อย่าออกไปจากกรุงเยรูซาเล็มไม่ได้อย่าบอกว่าอย่าออกไปจากคริสตจักรที่หนึ่งเชียงใหม่เพื่อทำอย่างอื่นนะคะ อย่าออกไปจากกรุงเยรูซาเล็ม ให้รอก่อน แล้วก็ตรัสว่าแล้วจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพพระราชทานฤทธานุภาพเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือท่านทั้งหลายคือสาวกและท่านทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็มทั่วแคว้นยูเดียแคว้นสมาเรียและจนที่ถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกสิบวันต่อมา คำสั่งนี้สำเร็จ ผ้าม่านของเราจะเปลี่ยนในวันอาทิตย์หน้าตั้งแต่วันที่เก้าอีกสิบวันคือวันที่เท่าไหร่คะ สิบเก้า วันอาทิตย์ที่สิบเก้า เราต้อนรับ เรารำลึกถึงการต้อนรับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้เสด็จมา กิจการบทที่สองบันทึกไว้ชัดเจนว่าเมื่อองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมา สาวก มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง สาวกที่เคยหนีแล้วหนีอีก หันหลังแล้วหันหลังอีก พวกเขากลับกลายเป็นคนที่กล้าหาญแล้วก็ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดๆแล้วก็เสี่ยงภัยไปทั่วโลกเพื่อการประกาศเรื่องที่สำคัญที่สุด การเป็นขึ้นมาจากความตายไม่ว่าพวกเขาถูก จำคุกพวกเขาถูกเฆี่ยนพวกเขาถูกข่มเหงถูกด่าทอถูกปฏิเสธ ถูกฆ่าตายเพราะความเชื่อ ไม่มีใครยอมเสี่ยงชีวิตกับเรื่องโกหกใช่ไหมคะ ไม่มีใครยอมเสี่ยงชีวิตกับเรื่องที่ไร้สาระ แต่เพราะว่าเรื่องนี้การเป็นนี้ขึ้นนี้สำคัญและก็เป็นจริงที่สุด เพราะฉะนั้นผู้เชื่อบรรพบุรุษของเราทุกยุคทุกสมัยตลอด สองพัน ปีที่ผ่านมาจึงยืนหยัดอยู่ ฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้าฝ่ายพระเยซูคริสต์ ไม่ว่าจะในชุมชนของพวกเขาไม่ว่าจะนอกชุมชนไม่ว่าจะคนในวัฒนธรรมเดียวกันหรือต่างวัฒนธรรมไม่ว่าจะคนใกล้หรือคนไกลจงออกไปไม่ว่าในรูปแบบของโรงเรียนในรูปแบบของคริสตจักรโรงพยาบาลการทำพันธกิจปัจจุบันมีการทำพันธกิจในมิติของทางธุรกิจการสงเคราะห์มูลนิธิ สำหรับคริสตจักรของเราไม่ว่าจะเป็นห้องผู้สนใจการส่งมิชชันนารีออกไปสื่อออนไลน์ต่างๆที่เผยแพร่ ในโลกออนไลน์เพลง การสอนพระคัมภีร์คำพยานชีวิตหนังสั้นภาพยนตร์วรรณกรรมต่างๆทุกวิธีที่ถูกประกาศออกไปและที่สำคัญที่สุด อย่างหนึ่ง ก็คือ การประกาศด้วยชีวิตประจำวันด้วยทัศนคติด้วยอุปนิสัยแบบพระเยซูคริสต์ ยังคงเป็นวิธีของการขยายแผ่นดินของพระเจ้าที่ทรงพลังและใช้การได้อย่างยอดเยี่ยม พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตกับเราจะทรงนำทรงสอนทรงอยู่ด้วยทรงเสริมกำลัง และทรงประทานของประทาน และจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราพระองค์เปลี่ยนแปลงชีวิตของสาวกในยุคแรกมาแล้วอย่างไรพระองค์จะเปลี่ยนแปลงเราในปัจจุบันนี้อย่างนั้น มันเป็นคำสัญญาของพระเยซูคริสต์ เมื่อเราอยู่ใน พระคริสต์ สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไป กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น เราถูกเปลี่ยนแปลงแท้ที่จริงแล้ว เราถูกสร้างขึ้นมาใหม่ เราแตกสลายเหมือนกับเศษแก้วแต่เราถูกหลอมขึ้นมาใหม่ และผู้ที่ทำเช่นนั้นก็คือองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จขึ้นหมายความว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เสด็จมาและทำการของพระองค์อย่างต่อเนื่องและไร้พรมแดน พระองค์จะเสด็จมาอีกเหมือนที่พระองค์ เสด็จขึ้นนั้น ทูตสวรรค์ได้ยืนยัน เรากำลังรอคอยการเสด็จมาของพระองค์ เราจะไม่เพียงแต่เขม้นดูฟ้าสวรรค์ เราจะไม่เพียงแต่ยืนนิ่งอยู่แล้วก็ชื่นชมในความรัก ในพระคุณอิ่มเอิบในการจัดเตรียม ขอบคุณในการดูแลของพระองค์ในความดีงามของพระองค์ที่มีต่อเราเท่านั้น แต่เราจะก้าวต่อไป ไม่ว่าพระองค์จะเสด็จมาเมื่อไหร่ก็ตาม ให้พระองค์ได้พบว่าเราคริสตจักรของพระองค์สถาบันที่พระองค์ทรงตั้งขึ้น มั่นคงในความเชื่อ ยึด มั่น ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่ ให้เรื่องนี้สำคัญที่สุดและสยบทุกความกลัวของเราสยบทุกความวิตกกังวลและความมืดมนต่างๆในชีวิตของเรา ให้พระองค์เข้ามาครอบครองชีวิตจิตใจของเราทุกด้าน พระองค์ต้องเราต้องอนุญาตนะคะ พระองค์ไม่ถือวิสาสะ เราต้องอนุญาตให้พระองค์เข้ามาเราต้องทูลขอพระองค์เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของเราทุกเวลา ให้พระองค์ มีสิทธิ์ ที่จะเดินทั่วจิตใจของเราและสำรวจชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงชีวิตพลิกอุปนิสัย พัฒนา ของประทานด้วยการเชื่อฟัง เสริมสร้างซึ่งกันและกันด้วยความสามารถและดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์ และสุดท้ายเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาจะพบว่า เราได้เป็นส่วนหนึ่ง ของการประกาศและก็การเป็นพยาน ไม่ว่ากับใคร ไม่ว่าที่ไหน ไม่ว่าเมื่อไหร่ เราจะเป็นคนนั้นที่จะบอกว่าเรื่องสำคัญที่สุด ในชีวิตของเราคือเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายและให้การเป็นขึ้นมาจากความตายนี้สะท้อนออกมาในพันธกิจที่เรารับทำในชีวิตประจำวันในหน้าที่การงานที่เราดูแลเอาใจใส่ มีฉันทะภาระ ในการรับผิดชอบต่อสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายให้ไม่ว่าจะมอบหมายให้ด้วยของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ความสามารถ ครอบครัวตำแหน่งการงานความเป็นฐานะบทบาท ที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ รับผิดชอบสิ่งเหล่านั้น การเสด็จขึ้นขององค์พระเยซูคริสต์ มีความหมายสำหรับเราใช่ไหมคะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ประเสริฐ พระองค์แต่องค์เดียวที่ทรงรู้ว่าชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายคริสตจักรของพระองค์ สถาบัน การศึกษา หรือสถาบันต่างๆโลกใบนี้ กำลังเดินทางไปในทิศทางใด พระองค์แต่ผู้เดียว ทรงเป็นผู้กำหนดว่า เมื่อไรที่พระบุตรที่รักของพระองค์ จะเสด็จกลับมา ข้าแต่พระบิดาเจ้าโปรดเถิด ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายก้าวเดินติดตาม องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความเชื่อมั่นและไว้วางใจอย่างเต็มเปี่ยม หากสถานการณ์แห่งชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายในชีวิตส่วนตัวหรือครอบครัวหน้าที่การงานที่รับทำยากร้ายหนักหนา หรือ กำลังรอคอยอยู่ใน บทเรียน อยู่ในการแสวงหาน้ำพระทัย หรือ การพบกับความสำเร็จความชื่นชมยินดีที่พระเจ้าประทานให้ พร้อมกับพระประสงค์ของพระองค์ที่เต็มอยู่ในบทเรียนต่างๆนั้นไม่ว่าอยู่ในอยู่ใน สถานะใดพระบิดาเจ้าข้าขอโปรดนำข้าพระองค์หลาย โปรดยึด ข้าพระองค์หลายไว้แน่น ขณะที่จาริกไป ให้เป็นผู้ที่กล้าหาญเข้มแข็ง อดทน เฝ้าเพียรและรอคอย สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ไม่เหลือบ่ากว่าแรงของพระองค์ พระองค์จะจัดการพระองค์จะอวยพรพระองค์จะดูแล และขอให้ ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นได้ไว้วางใจอย่างเต็มเปี่ยมโปรดอวยพรคริสตจักรของพระองค์ อวยพรโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยทุกคนที่ กำลังรับ พันธกิจนี้ อยู่ในบ่าอันหนักอึ้ง ในทิศทางที่ อาจจะเลือนลาง พระบิดาเจ้าข้าแต่พระองค์จะเป็นธงชัย พระองค์จะเป็น กำลังโอบอุ้มประคับประคองผลักดันให้ก้าวเดินไป ขอพระเจ้า ทรงโปรดหนุนนำผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ฝ่ายสนับสนุน ผู้ปกครอง และทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอพระเจ้าช่วยให้สถาบันของพระองค์ได้รับการเชิดชูพระเกียรติของพระองค์ ขอพระเจ้าช่วยให้สถาบันของพระองค์เป็นสถาบันที่ เปิดเผยให้เห็นถึงแผ่นดินของพระองค์ชัดเจนมากขึ้น ชีวิตของข้าพระองค์หลายเป็นของพระองค์พระบิดาเจ้ามอบไว้กับพระองค์ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณพระองค์และทูลขอร่วมกันในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน